เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่คืออะไรเนี่ยดูเท่จังเลยนี่ ไหนขับดิฮึบเอา เออไหนอ่าลองเปิดใช้งานฮึบโอ้ยเฮ้ยดีว่ะ อะไรกันนี้ โอ้โอ้โอ้ซิงโอ้โหโอ้โห โอ้ my god โอเคทุกคนได้เห็นไปแล้วมาต้นคลิป มาเราจะสอนทำกันบ้าง ขั้นแรกนี่ปรับไปเจ้าตัวนี้นี่ปรับปิดให้เป็นสีแดงวางแบบนี้ นี่ก็แบบนี้หนึ่งสอง สามแบบนี้ตรงหน้านี่วางไว้เฉียงแบบนี้นะ ขุดตรงนี้ออกด้วย นี่ อย่าลืมปรับปิด Anchor Block เนาะ แต่ถ้าคนมีไขควงก็ไม่ต้องปิด โอเค พอได้แบบนี้แล้วนี้ ให้วางบล็อกแบบนี้ ถูกปะวะเออถูกเลย <laughs> มาพอได้แบบนี้แล้ว ให้เราทำการวางเป็นแม่เหล็กอ๋อไปถึงนะนี่ต้องใช้เก้าอี้คนนักบินด้วยนะ นี่จากนั้นก็ใช้ตัวตัวนี้หันเอานี่ตัวนี้หันขึ้นแบบนี้โบ๊ะ เข้าไป แล้วก็ใช้เป็นแม่เหล็กนี่แบบนี้หันเข้า หันเข้าเจ้าตัวนี้อ่าเก้าอี้ แค่นี้ก็เสร็จแล้วให้แต่อย่าลืมต้องวางเจ้าตัวนี้บล็อกไปตรงนี้นะใช้บล็อกอะไรก็ได้ของผมจะใช้บล็อกไม้ ทำจากไม้จะได้เบาและควบคุมง่ายมาปิด Anchor Block กันเลยฮึบมาปรับปิด Anchor Block สิเอา ค้างอ๋อแหลก มาแค่นี้พอกดแม่เหล็กโป๊ะ โอ้ยบินได้แล้ววู้โคตรดี นี่โคตรซิ่งของดีนะครับเนี่ยได้ ถ้าผ่านถึงด่านสุดท้ายก็นะได้ ได้สักแปดเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อะ เพราะมันจะมีสัก น่าจะใช่น่าจะสัก แปด เก้าสิบแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อะเออแต่ก็ใช้ดี มีแต่ควบคุมยากนะ อาจจะได้เยอะ พอได้เยอะกว่าพวกบัคที่มันเร็วกว่านี้แต่ข้อเสียก็คือมันควบคุมยากมันควบคุมค่อนข้างยากคือใช้ผ่านยากเพราะมันทำจากไม้ไงมันจะเปราะ แต่ถ้าใช้บล็อกทองก็อาจจะแข็งแรงหน่อยแต่ก็กลัวมันหนักไงอืม โอ้ยโอ้โหอย่างเฟี้ยวอือ มอเตอร์ไซค์อากาศเจ๋งเวอร์ทุกคน ไม่มีใครทำได้เพราะของผมเฟี้ยวเป็นไง คือข้อเสียก็คืออย่าให้แม่เหล็กแตกเลยบล็อกตรงเนี้ยเนี่ย เฮ้ยแป๊บนึงนะขอหาที่จอดแป๊บ เนี่ยอย่าให้แม่เหล็กแตก สมมุติถ้าแม่เหล็กแตกมันจะพัง หรือไม่ก็ไอ้บล็อกเนี่ยไม้ตรงเนี้ยแตกเนี่ยสมมุติว่าแตกไปละ มันจะเดินหน้าไม่ได้เลยมันจะร่วงทันที เพราะไม่มีบล็อกตรงเนี้ยมันจะแตกหรือห้ามมีแม่เหล็กเสียก็ห้าม ก็ไม่ได้นะคือข้อเสียคืออย่างเงี้ย เก้าอี้อะโอกาสแตกน้อย โอเคไปฆ่าตัวตายชิว ก็เป็นบั๊กที่ค่อนข้างง่าย เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันได้ไง มา สมมุตินะครับทุกคนคือสมมุตินะสมมติ แม่เหล็ก ยังไงแม่เหล็กจะทำงานแบบนี้ นี่มันจะทำงาน กับบล็อกที่มันไม่เนี่ย ที่มันลอยอยู่อย่างเงี้ยที่ ไม่มีแรงโน้มถ่วง มาไหนเอ่ยแม่เหล็กแม่เหล็ก จึ๊บ โอ้แล้วก็เนี่ยพอมันเปิดแรงโน้มถ่วงใช่ไหม สมมติคุณวางเค้กติดตัวคุณอย่างเงี้ยมันก็ จะเป็นการไอ้นี่เว้ย ก็ ใช่ปะนี่มันจะเป็นบล็อกมันจะดูดอย่างเงี้ยพอปิดมันก็จะปล่อยเว้ยนี่คือการทำงานของมัน แล้วคือมันเป็นบล็อกเดียวกันน่ะที่มันหมุนมันจะหมุนกันไม่ได้มันจะหมุนไม่ได้เนาะทุกคนคือวิธีที่เราทำหมุนได้นี่ก็คือให้เราต้อง เราต้องมีบล็อกนี้ด้วย นี่เนี่ยหันขึ้น เพื่อมันจะได้ดูดได้นะ คือยังไงเหมือน ปิดแล้วก็พอ เหมือนไอเนี่ยมันไม่ติดพื้นเว้ยเนี่ยเพราะมันหมุนได้เงี้ยคือถึงจะได้ แค่เนี้ย มันก็จะดูดอ่ะเดี๋ยวให้ดูโบ๊ะ เริ่มเอ้าเฮ้ยเนี่ยเห็นปะ มันก็จะถอย คือมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เนาะกลไกของมันง่าย โอ้ยแหลกแหลกโอ้ยโอ้ยแหลกแหลก เนี่ยกลไกของมันแล้วก็ อ่าเห็นไหมกลไกง่ายๆแต่ใช้ได้ดีเหมือนกัน นี่ส่วนไอ้ตัวของ ผมนี่คือของผมตกแต่งไปแล้วไงของผมตกแต่งปีกตกแต่งได้ตามใจ ชอบแต่อย่าให้ตกแต่งให้มันหนักมาก คือถ้าหนักมากมันอาจจะบินไม่ค่อยขึ้นหรือบินไม่คล่องนี่เป็นแบบนี้ อย่างเฟี้ยว เฟี้ยวเงาะเฟี้ยวเงาะ นี่ของผมมาระดับเฟี้ยวเงาะเฟี้ยวเงาะ เฟี้ยวเงาะเฟี้ยวเงาะเฟี้ยวเงาะระดับนี้เฟี้ยวเงาะมาก ของผมปีกดำด้วยไงเออ พอไม่มีแรงโน้มถ่วงมันก็จะขับ เดี๋ยวพอแม่เหล็กใช้พอแม่เหล็กล่องหนไว้เนาะ เพื่อความสวยงามผมก็ล่องหนแม่เหล็กไว้ นี่แค่นี้มันก็จะเท่ นี่เหมือนเป็นการแบบกางโล่พลังอะเพื่อควบคุม นี่เป็นไง ได้ คือผ่านอะได้ได้อยู่ก็คือต้องขับ แต่ไอ้ด่านที่อันตรายนั่นก็คือไอ้ด่านเมื่อกี้ แบบไม่โหลดซะด้วย ก็คือไอ้ด่านที่มันมีเลเซอร์ยิงอะเออปืนใหญ่ก็ค่อนข้างอันตรายแต่ ถ้ามันไม่โจมตี เร็วเว้ย เออไอเลเซอร์มันโจมตีเร็ว โอ้ยขับยากเว้ย อ้าวบล็อกหลังแตกอย่างนี้ก็แตกอย่างนี้เออแตกหนึ่งสวัสดีสวัสดีครับ แค่นี้แหละคือวิธีการทำงานของมัน นี่มาได้เท่าไหร่โอ้โหได้เต็มจำนวนเห็นไหมประเด็นนะครับทุกคน เนี่ยแล้วปืนกลของมันเราจะสอนทำอีกบั๊กหนึ่ง นี่ก็คือปืนกล ปืนกล วิธีทำเนาะ ทำแบบนี้ หันขึ้นแล้วก็วางแบบนี้ จากนั้นใช้บล็อกอะไรก็ได้วางให้มันเป็นสามอย่างนี้ มาจากนั้นก็ให้ใช้เป็น เจ้าตัวเก้าอี้นักบิน แบบนี้จากนั้นก็วางหนึ่งบล็อก แล้วก็เข้าไปในนี้นี่ ปรับไอตัวนี้ให้เป็นห้า นี่จากนั้นก็ ปืนใหญ่ขึ้นมา นะหัน เนี่ยมันจะเป็นการหันทีละนิดแล้วก็สามารถทำแบบ วางให้มันเป็นปืนใหญ่ที่ยิงรัวได้ นะอัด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 เข้าไป นี่พอมันเต็มก็หมุนหนึ่งรอบแค่นี้ ทำไปเรื่อยๆจนกว่าปืนใหญ่คุณจะหมดอ่ะหรือว่าพอใจ นี่ นี่ประมาณนี้ก็พอ โอเค แค่เนี้ย ก็เสร็จแล้ว ขึ้นไปอย่าลืมปิดแรงโน้มถ่วงด้วยเนอะ ไม่งั้นมันจะหมุนปืนใหญ่ไม่ขึ้นนี่แค่นี้จะหมุนปืนใหญ่ได้ด้วย ยิงเข้าไปเลยดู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 โอ้แหลกแหลกโอ้แหลกแหลก ทุกคนอาจจะเห็นว่ามันแหลกเครื่องผมไม่ได้แรง <laughs> ไม่ใช่เพราะอะไรนะเครื่องผมมันไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนี่โคตรเท่ แต่ต้องกดปุ่มแดงนี่เท่านั้นนะไม่งั้นมันจะเป็นแบบการยิงแบบโอ้โอ้ my god คิดสภาพถ้าคุณโดนยิง จะไกลกระเด็นไกลขนาดไหนอะมา คิดสภาพถ้าคุณโดนเจ้าตัวนี้ยิงจะเป็นยังไง มาเดี๋ยวผมจะลองดูแต่ต้องใช้สวิตช์เนาะมันจะได้ยิงทั้งหมดในนัดเดียว มาไปเลย หาไม่เจอ หาไม่เจอหาไม่เจอหาไม่เจออะ ใกล้ๆเมื่อกี้มันเห็นแวบๆต้องอยู่อ่านอยู่สวิตช์โอ้เชื่อมต่อกัน แค่นี้พวกคุณ โอ้โหโอ้โหโอ้โหตายตายตาย ถ้าเปิด พี วี พี พี วี พี โหมดใช่ไหมตายแน่นอน แต่ก็ต้องเป็นเพื่อนเพื่อนเนาะเปิด พี วี พี โหมดแล้วเราก็เปิดตาม โคตรรัวครับโคตรรัวเลยทุกคน คือนี้ผมสร้างเองเนี่ยต้องให้เพื่อนสร้างแล้วก็มายิงเรามันถึงจะมี damage คือถ้าโดนทีตายตายง่ายๆ เป็นไง เจ๋งปะ รู้สึกแหลกว่ะ เคลียร์กันลากลาก อันต่อไปก็คือสอนวิธีทำวงกลม ก็คล้ายๆเมื่อกี้เลยเป็นการสแปมบล็อก เอาบล็อก แต่ต้องใช้บล็อกเยอะเป็นร้อยอะไรร้อย นี่ อ่ะ เป็นอันนี้กันบล็อก เนี่ยกดหมุนไปด้วยเนาะ กดหมุนไปกดวางไปอย่างนี้ แค่นี้ได้เป็นวงกลมมาแล้ว แถมเป็นวงกลมที่แข็งแรง เป็นการยัดบล็อกเข้ามาในบล็อกเดียว โอ้ยแหลกเว้ย เดี๋ยวต้องเคลียร์ออกก่อนแหลก เวลาอัดคลิปแล้วมันต้อง มันจะทำให้แหลกอะเวลาอัดคลิปอะ อ่ะฮะ เอาประมาณนี้ ก็สามารถทำอะไรได้หลายอย่างจากสูตรนี้ อย่างเช่น เล่นซอมบี้อย่างเงี้ยใช่ป่ะ ก็สามารถทำได้เนี่ยเป็นแบบนี้ นี่คืออุปกรณ์ป้องกันซอมบี้ของผม เป็นไงล่ะ อุปกรณ์ป้องกันซอมบี้ระดับโปร นี่ คือยิงที นี่คือหนีไม่พ้นอะ โอเคมานี่ แล้วก็จะวาง อ่ะ ผู้ดอกไม้ไฟนี่มีอยู่ ก็เนาะ มันช่วงเทศกาล อ่านี่ยังมีขายอยู่ เอ้ย ซื้อไว้ ซื้อตุนเพิ่มดีกว่า อ่า มา มาซื้อผู้ ซื้อทีได้อันละสาม ชิ้นแต่พอตอนแรกผมเข้ามา ผม ผมได้มาสามอันเนาะ มา ผมจะซื้อไปเรื่อยๆก่อน ซื้อเก็บไว้ ตุนไว้สักหน่อย นิดสักหน่อยก็ดี เผื่อเราจะได้เอาไว้เล่นไง เออ อ่า เป็นอันนี้ อันนี้ อ่า โอเค ซื้อเสร็จละ โป๊ะแค่เนี้ย พอยิงมันทีมันจะ ติดอย่างเยอะ คือถ้าโดนยิงทีนี่ก็ โอ้ เป็นไง โอ้โห โดนยิงใส่ตัวเองก็แน่นเหมือนกันนะเนี่ย เอา ก็เหมือนเป็นการแบบเนี้ย นี่ยิงได้แบบรัวๆโคตรเท่ ปืนยิงโคตรเท่ อ้าว ทำไมโดนยิงวะ อ้าว ยิงไปทางนู้นสิเว้ย โอ้ตายตายตายแล้วคุณ เนาะก็ง่ายๆแค่นั้นแหละ วันนี้ก็สอนแบบง่ายๆ เก้าอี้ที่เหนือกว่าเก้าอี้เขานั่งได้สี่คนท้อนซ้อนกัน เออ โอเค แปลกเลย งั้นถ้าเราลองทำแบบนี้ได้เปล่าวะ ลงดิ ลง เดี๋ยว เก้า อัน อ่ะดูดิว่ามันจะเป็นยังไง ชึบดูสิให้มัน ผมได้จะบดเพื่อความสวยงาม ไหนนี่แค่นี้อันนี้ก็จะบดได้ใช่ไหมอ๋อทำไมไม่หมุนเลย กดสวิตช์จะเป็นไงอ๋อ เหมือนเสาแต่แค่ทะลุได้อุ้ยได้จังเลย ก็สามารถไปได้แล้วก็ แต่ที่ผมไม่เข้าใจว่าใช้ไง นั่นก็คือสิ่งที่มีชื่อว่าสปริงเออ ใช้ไม่เป็น นี่เราจะทำเป็นกระสุนที่ไม่สิ้นสุด นี่คือ เป็นไงน่ากลัวไหม ยิงได้แบบโคตรโหด นิวชอบพลุอันไหนแต่เลือกอันที่เยอะๆไว้ก็จะดีเพราะจะได้ยิงได้หลายๆนัดอ่ะ ผมชอบไปแนวนี้อ่ะมา นี่แบบนี้ มันจะได้เป็นเหมือนดอกไม้ไฟที่ใหญ่กว่าเดิมอ่ะ นี่แค่นี้ก็เป็น สู้นะว่ายอยิงโยยิงเลยยิงเลยยิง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  โอเคคลิปนี้จบแล้ว